ง่ายๆสไตล์ยายต๊ะเทพรวด พรวดพราดพรืบเทลงไป เอาสูตรง่ายๆสไตล์ยายต๊ะนะคะ น่าพรวดพราดพรืบ เห็นเห็นบอเห็นบอ มัวแต่โม มัวแต่คุยโทรศัพท์กับเพื่อน จนพี่หมื่นโมโหแล้วนี่ ต้องรีบทำ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆโอ้รวดเร็วทันใจ ได้จิ้มจิ้ม นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว ขนาดนั้นเพื่อนๆอะไรจะมีความสุขขนาดนั้นอะไรจะฟินขนาดนั้นโอ้ยเพื่อนๆฝนตกได้ยินนกเจียวเจ้าเจียวเจ้าไม่ใช่มา กินลูกพรุนยายหมดละบ่ ไปดูกันเดี๋ยวจะไปเก็บแอปเปิลมาทำเอ่อเค้กให้พี่มืน โอ้ยเมื่อกี้ฝนหยุดตกยายว่าจะออกมาเก็บแอปเปิล มีคนไทยเพื่อนคนไทยโทรมา คุยไป <laughs> คุยจน <laughs> เป็นชั่วโมงจนเอ่อ พี่มืนมาถามหาเค้ก <laughs> ตกมาอีกแล้วจนได้กางร่มเข้าสวนอีกแล้ว โอ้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 นู่นนู่นนู่นนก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 โอ้ตาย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 เพื่อนเพื่อนเอ้ยไม่เหลือหรอกพรุนใหญ่ไม่เหลือ ไม่เหลือฝนตกแบบนี้นกมันชอบมา ได้ยินไหม จริงๆนะในต้นพรุน ตายตายตาย ตาย ตายเพื่อนเพื่อน พรุนใหญ่ ไม่เหลือ ไล่ไปเมื่อกี้ หนุนไปต้นนู้นแล้ว หมดจริงๆ หมดจริงๆ พรุน <laughs> วันสองวันนี้ก็มาอยู่อีกยาย ข้างบนนั้นไม่เหลือ <laughs> ไปลงต้นนู้น นู่นนู่นต้นนู้นเต็มเลย สามวันนี้ยายไม่อยู่นะพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ฝนตกสามวันนี้ฝนตก ดูสิเพื่อนๆ แต่ยายเก็บไม่เยอะหรอกยายเนาะ ยายจะเก็บเอาต้นนี้ ลูกเปรี้ยวต้นนี้ ไปทำขนมต้องเอาเปรี้ยวๆหวานๆ โอ้ยสงสัยจะได้กางร่ม มาเก็บลูกพรุน ตากฝนแน่เลย ดูก่อนวันนี้ถ้าฝนมันหยุดสงสัยจะได้มาเก็บตอนฝนตกนี่แหละ รอไม่ได้แล้ว <laughs> รอเออ รอเดี๋ยวนกมันกินหมด <coughs> ข้างบ้านยายบอกแล้ว วันนั้นมาซื้อไข่ บอกว่าจะเอาก็มาเก็บเด้อเขาก็ยังไม่เห็นแค่นั้นเลย เพื่อนในหมู่บ้านถามหาวันนั้นที่ว่าเคยเก็บพรุนไว้ให้เขาไม่มาเอา ถามหาอยู่ ยายยังไม่ได้บอกเขาเลยว่าให้มาเก็บ เพราะว่ายายไม่ได้อยู่บ้าน ก็เลยไม่ได้บอก นกจะกิน ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไปให้เขาอยู่ ปกติก็เก็บไปให้เขา ก็เลยไม่ได้บอก แต่เรายังไม่ว่างได้เก็บ แค่นี้ก็เต็มแล้ว ไปทำขนมเค้กให้แฟนยายก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลมปลิว เอ้ยมัวแต่ มัวแต่คุย คุยจนลืมเค้กพี่หมื่นเลย พี่หมื่นมาตามกินเค้ก พี่หมื่นมาตามกินเค้กถึงรู้ตัว โอ้ <laughs> คุย เป็นชั่วโมงแล้วมั้งยายคุย ฝนมันตกตกแน่ดูดูยายไปเก็บแอปเปิลมาแดดออก ดูสิ ดูดูมันทำ พอไปเก็บแอปเปิลมาแดดออกเสยเลย มันทำกับยาย นี่ อยากกินอะไรเข้าสวนนะคะ ง่ายๆสไตล์ยายตะ วันนี้เอาแบบ เดี๋ยวแฟนยายจะให้ทำถาดใหญ่อีก รีบทำก่อน ก่อนที่เขาจะบอกว่าเอาถาดใหญ่ <laughs> ไม่ค่อยชอบทำถาดใหญ่ วันนี้จะเอาแบบเนื้อนุ่มๆนะคะ ไม่เอาแบบเนื้อ <laughs> ไม่เอาแบบกระเบื้องนะคะ เอาเนยออกมาจนละลายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาปอกก่อนเด้อ แอปเปิลอันนี้มันยัง มัน มัน มันพัน พันเปรี้ยว พันทำขนมอ่ะ อืม ถ้า ถ้าหวานมันจะไม่อร่อย ส่วนมากเขาจะเอานี่แหละ ทำเปรี้ยวแล้วก็ทำแบบ ใส่ขวดไว้กิน ยายยังไม่ได้ทำเลย ขวดไม่มีเลยเนี่ย ขวดหมด ขวดยังไม่ว่าง ทำไม่เยอะหรอก เพราะว่า หน้า หน้า หน้าหนาวไม่ได้อยู่กินปีนี้ ลูกใหญ่ อันนี้จะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ไปไปทำแป้งกัน นะคะ แป้ง น้ำตาล เนย ไข่ เกลือ น้ำตาลเนยไข่เกลือกะกะเอา น้ำตาลสามขีด น้ำตาลไอ้แป้งสามขีด น้ำตาลขีดครึ่งไข่สองฟองเนยก็กะกะเอา ทุกอย่างกะกะเอา มั่วๆเอานะคะ ยายจะทำเอาเนื้อแบบฟูๆนะคะ วันนี้ไม่เอาเนื้อแบบแข็งก็จะเติมนมเข้าไป ถ้าเราใช้ทำแบบแข็งๆ เราก็ทำแป้งให้มันแบบไม่ให้มันเหลวเนาะ แต่ถ้าเราให้ฟูก็ทำแป้งให้มันเหลว ได้แล้ว ง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะ เทพรวด พรวดพราดพรืบ เทลงไป นี่นะคะ เทมาส่วนที่เหลือ ยายจะเอาไข่ใส่กับเนยลงไป แล้วก็ไปปั่นอีกนะคะ เดี๋ยวจะมาเทราดหน้านี้อีก เอาสูตรง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะนะคะ น่าพรวดพราดพรืบ เห็น เห็นบอ เห็นบอ โมเตโม โมเตคุยโทรศัพท์กับเพื่อน จนพี่หมื่นโมโหแล้วนี่ ต้องรีบทำขนมเค้กพรวดพราดพรืบ <laughs> รีบทำขนมเค้กพรวดพราดพรืบ เออ นี่นะคะ ไข่เนยนมเมื่อกี้ชูด ไม่ขนมเค้กพรวดพราดพรืบได้ยังไง ไม่งั้นก็โดนด่าแล้วเรา <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ด่าแล้ว ด่าได้ไง เมียออกจะดีขนาดนี้ ใช้มือนะคะ ปาดเข้าไป ห้านิ้ว ปาดเข้าไป ใครไม่กินกินเอง ใช้นิ้วปาดเข้าไป ปาดเข้าไป พอ อบ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆโอ้รวดเร็วทันใจ ได้จิ้มจิ้มก่อนกลัวมันไม่สุก <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เปิดไฟ เปิดไฟกับไม่เปิดไฟอันไหนสวยกว่าไม่เปิดไฟสวยกว่าไม่ต้องเปิดหรอกเนาะ เห็นไหม เออ ยายขอตัดก่อนเด้อ ต้องมาวางไว้แบบแผ่นนี้เพราะว่ามันร้อนเพื่อนๆ วันนี้ทำแบบ แบบฟูๆ กินกับวิปปิ้งครีม นี่ไม่กินกับวิปปิ้งครีมกินกับไอติม ทำเองแต่ไม่กินนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทำให้แฟนยายอย่างเดียว นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนื้อฟูๆเนาะ <coughs> วิปปิ้งครีมไม่มี ไอศครีม ไอศครีม วิปปิ้งไม่มีไอศครีม ง่ายๆสไตล์ยายต๊ะไม่ <laughs> วิปปิ้งไม่มีวิปปิ้งครีมไม่มี จัดไอศครีมไปนะคะเน่ เห็นไหมอู้อยากกินอะไรเข้าสวนอะไรจะมีความสุขขนาดนั้นเพื่อนๆอะไรจะมีความสุขขนาดนั้นอะไรจะฟินขนาดนั้นนี่ โอ้ยไปแค่นี้แหละ ไม่ชิมไม่ดูหรอกรู้อยู่อร่อยคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ บ๊ายบาย